เขาพาแฟนมาเที่ยวนิวยอร์กแต่แฟนดันไปอยู่กับดาราดัง และด้วยความบังเอิญทำให้เขาได้มาเจอกับน้องสาวของแฟนเก่า ที่ดันมีความชอบคล้ายๆกันซะอย่างนั้น A Rainy Day in New York ปี 2019 นี่คือพระเอกของเรื่องแกสบี้ผู้ที่กำลังจะเล่าเส้นทางชีวิตให้เราฟัง เขากำลังเรียนอยู่ที่วิทยาลัยยาลีซึ่งมีชื่อเสียงในสาขาศิลปศาสตร์ที่ดีมากแห่งหนึ่ง แถมมีความไฮโซมากพอสำหรับแม่ของเขา เป็นวิทยาลัยชานเมือง บรรยากาศสวยงาม ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กแม่ของเขาเชื่อว่าพระเอกนั้นเก่งได้มากกว่านี้ เธอจึงอยากให้เขาย้ายจากมหาลัยไอวี่ลีกมาที่ยาลีซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่าที่นี่การเรียนเข้มข้นและเป็นระเบียบมากกว่า แถมดีซะด้วยที่เขาได้ออกมาอยู่ห่างไกลจากแม่ เพราะเขาไม่ค่อยจะลงรอยกับแม่เท่าไหร่ และที่นี่เองแกสบี้ได้เจอกับแอสลีย์แฟนสาวผู้เป็นนักข่าวให้หนังสือพิมพ์โรงเรียน เธอสวย ครอบครัวร่ำรวย เพราะเป็นเจ้าของแบงค์มากมายในแอริโซนา แถมพ่อของทั้งสองก็รู้จักกันด้วย ดังนั้นแม่ของพระเอกเนี่ยจึงอยากให้เขาแต่งงานกับเธอ แม้จะไม่เคยเจอเธอมาก่อน ซึ่งนี่เป็นเรื่องเดียวที่เขาและแม่คิดเห็นตรงกัน ถึงแม้เขาจะคบกับเธอได้ไม่นาน แต่แกสบี้นั้นหลงรักเธอหัวปักหัวปำต่อมาแอชลีย์วิ่งมาหาแกสบี้ด้วยความดีใจ เธอบอกว่าเธอจะได้ไปสัมภาษณ์โรแลนด์พอลลาร์ดผู้กำกับหนังชื่อดังที่นิวยอร์กในวันหยุดนี้ แกสบี้ดีใจกับเธอมาก เพราะเขาเคยคุยกับแอชลีย์ว่าเขาอยากจะพาเธอไปนิวยอร์ก เขาจึงถือโอกาสนี้วางแผนวันหยุดสุดสัปดาห์แสนโรแมนติก แกสบี้บอกทุกอย่างที่อยากจะทำกับแอชลีย์เขาจะจองโรงแรม ร้านอาหารหรูๆ และสัญญาด้วยว่าจะพาเธอทัวร์ชมเมืองแอชลีย์เลยกังวลครับว่านั่นคงจะใช้เงินเยอะแน่ๆ แต่นี่กลับไม่ใช่ปัญหา เพราะสัปดาห์ก่อนแกสบี้เล่นโป๊กเกอร์ได้มา 20,000 เหรียญ ดังนั้นเขาเลยกะจะใช้เงินทั้งหมดเพื่อฉลองในทริปนี้ แอชลีย์จึงยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เธอเองก็อยากให้แกสบี้พาทัวร์ชมนิวยอร์กมานานแล้ว เพราะเธอเคยไปแค่2ครั้ง ซึ่งตอนนั้นเธอยังเด็กมาก และขณะที่ทั้งสองกำลังมีความสุขกับวันอันแสนวิเศษที่กำลังจะมาถึง แกสบี้ก็ฉุดคิดขึ้นได้ว่า เขาไม่อยากให้พ่อแม่รู้ว่าเขากับเธออยู่ที่นิวยอร์กเพราะเขาเพิ่งโกหกแม่ไปว่าติดเรียน ไปงานกาล่าที่แม่จัดไม่ได้ ส่วนสาเหตุที่แกสบี้ไม่อยากไป ก็เพราะเขาไม่ชอบสังคมที่มีแต่ความจอมปลอม ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนไปพักโรงแรมที่ไกลบ้านพ่อแม่ออกมาหน่อย แต่ยังได้ชมวิวของเซ็นทรัลพาร์ค จากนั้นเขาก็เล่าให้เธอฟังรัวๆว่าอยากจะทำอะไรอีกบ้าง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขารู้ทุกซอกทุกมุมของนิวยอร์กเป็นอย่างดีต่อมาเมื่อถึงวันออกเดินทาง แอชลีย์พยายามคัดคำถามไปถามโรแลนด์ เธอค่อนข้างตื่นเต้นและกังวลอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแกสบี้ก็คอยให้คำปรึกษา และบอกว่าเธอทำได้แน่ จากนั้นเมื่อทั้งคู่มาถึงใจกลางนิวยอร์ก แกสบี้มีสิ่งพิเศษให้เธอ นั่นคือห้องสวีทที่สามารถมองเห็นความสวยงามของเซ็นทรัลพาร์ค และแน่นอนว่าแอชลีย์ประทับใจมาก แอชลีย์จึงบอกว่าเธออยากไปนั่งรถม้าชมสวนสักครั้งถ้าหากฝนไม่ตก แกสบี้เห็นด้วย แต่ถึงแม้ฝนตกก็นั่งได้นะ บรรยากาศดีโรแมนติกจะตาย จากนั้นเขาก็บอกให้แอชลีย์รีบไป เพราะมันใกล้เวลานัดแล้วเผื่อรถติดอีก ต่อมาทั้งคู่มาถึงโรงแรมของโรแลนด์ แอชลีย์บอกว่าขอให้เวลาเธอสัมภาษณ์แค่ชั่วโมงเดียว แต่แกสบี้บอกว่าใช้เวลาไม่นานก็ดี เพราะเขาได้จองร้านอาหารไว้รอเธอแล้ว และเขาจะใช้เวลาระหว่างรอ ไปเดินเล่นและแวะเยี่ยมพี่ชายครับจากนั้นเมื่อแอสลีย์มาเจอโรแลนด์เธอดีใจจนแทบทำตัวไม่ถูกเขาเป็นผู้กำกับหนังที่เธอชอบมากเวลาเธอเขียนหนังสือพิมพ์เธอก็มักจะยกย่องเขาทัดเทียมกับระดับตำนานเลยล่ะโรแลนด์เองก็ชื่นชมเธอเพราะแอสลีย์ดูเป็นวัยรุ่นที่มีความรู้และความสนใจในด้านภาพยนตร์อย่างลึกซึ้งแถมเธอยังเข้าใจเรื่องที่เขาอยากจะสื่อลงไปในหนัง จากนั้นเมื่อเขาสอบถามและได้รู้ตัวตนของแอสลีย์แล้วเขาก็บอกว่าเมียคนแรกของเขาก็ชื่อนี้เหมือนกันสาวสวยผมทองยาวสลวยแถมจบจากยาลี่อีกด้วยและเมื่อคุยกันถูกคอเนี่ยโรแลนด์เลยเสนอกับเธอว่าเธออยากจะได้ข่าวเด็ดไปเขียนคอลัมน์หรือเปล่าข่าวเด็ดที่ว่าก็คือเขาไม่พอใจกับหนังเรื่องนี้จนเขาอยากจะเลิกทำแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้ชวนเธอไปดูด้วยกันเพราะเพิ่งตัดต่อเสร็จเลยนี่ทำให้เธอตกใจมากเธอได้ข่าวไปเขียนแถมหนังที่ควรจะเป็นความลับเธอก็จะได้ดูก่อนใครๆดังนั้นแอสลีย์จึงไม่สามารถปฏิเสธโรแลนด์ได้เธอเลยคิดว่าจะเลื่อนเวลานัดกินข้าวกับแกสบี้ออกไปตามมาที่แกสบี้เขาตระเวนไปตามถนนที่ผู้คนพลุกพล่านของนิวยอร์กจากนั้นแวะหาซื้อที่กรองบุหรี่เพื่อช่วยให้เขาดูเท่ขึ้นและยังช่วยให้ตายช้าลงซึ่งเขายอมรับเรื่องที่เขาติดบุหรี่มากต่อมาแกสบี้บังเอิญเจอทอลเลอร์เพื่อนสมัยม.ปลายที่เขาเกลียดมากที่สุดประโยคแรกที่เขาถูกทักคือนายสอบตกตอนปีหนึ่งใช่ไหมแกสบี้จึงพยายามใจเย็นและอธิบายว่าแค่โอนหน่วยกิตไปยาลี่ก็เท่านั้นจากนั้นทอลเลอร์เริ่มนินทาอดีตเพื่อนร่วมชั้นบางคนให้ฟังซึ่งหมอนี้ก็ดูเหมือนจะคอยสอดส่องชีวิตคนอื่นไปทั่วดังนั้นแกสบี้เลยอยากรู้ว่าจอร์จเพื่อนสนิทของเขาเป็นยังไงบ้างทอลเลอร์จึงบอกว่าจอร์จเป็นผู้กำกับกำลังถ่ายโปรเจกต์หนังในวิชามหาลัยอยู่แถวๆนี้หมอนี่เลยบอกให้แกสบี้ไปดูพวกจอร์จกำลังขาดนักแสดงอยู่พอดีและมันก็ยังไม่ลืมที่จะแซะหนังของจอร์จด้วยเหมือนกันและเมื่อทอลเลอร์รู้เรื่องแกสบี้กับแฟนก่อนไปหมอนี่จึงพูดกวนๆว่าถ้าเป็นมันคงไม่ไว้ใจให้แฟนตัวเองอยู่กับผู้กำกับฮอลลีวูดชื่อดังหรอกนะต่อมาแกสบี้มารอแอสลีย์ที่โรงแรมอย่างใจจดใจจ่อเพื่อจะได้ไปกินมื้อเที่ยงพร้อมกันแต่เมื่อแอสลีย์มาถึงเธอก็บอกเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างตื่นเต้นบอกว่าเธอจะได้ไปดูหนังของโรแลนด์โอกาสพิเศษขนาดนี้เธอจึงไม่อยากพลาดแกสบี้เนี่ยเลยไม่พอใจเล็กน้อยเพราะอุตส่าห์นัดกันแล้วแอสลีย์เลยบอกว่าเธอจะชดเชยให้ยังไงพวกเราก็มีเวลาด้วยกันทั้งบ่ายอีกอย่างเธอก็มาที่นี่เรื่องงานแต่แกสบี้ก็ยังรู้สึกสงสัยครับทำไมเธอดูสนิทกับโรแลนด์เร็วจังเลยและทันทีที่แกสบี้มองเห็นโรแลนด์เนี่ยเลยถามเธอว่าใช่ชายแก่คนนี้หรือเปล่าแอสลีย์ตอบไปว่าใช่แต่ถึงเขาจะแก่เขาก็ยังดูดีและมีเสน่ห์มากสำหรับเธอและรสนิยมด้านศิลปะของเขาเธอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้หญิงมากมายถึงชอบโรแลนด์แกสบี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็เริ่มรู้สึกหึงครับเลยอยากจะเข้าไปแนะนำตัวว่าเป็นแฟนของเธอแต่ก็ถูกแอสลีย์ห้ามไว้ก่อนเพราะว่าโรแลนด์เป็นคนค่อนข้างส่วนตัวและตอนนี้เขากำลังเครียดกับหนังเรื่องใหม่ของเขาอยู่จากนั้นก่อนไปเธอบอกกับแกสบี้ว่าจะไปเจอกับเขาที่ร้านอาหารตอนบ่ายสามนี่ทำให้แกสบี้ต้องเดินออกมาเซ็งๆระหว่างทางเขาก็บ่นว่า ทำไมผู้ชายแก่ๆถึงมีเสน่ห์ดึงดูดผู้หญิงนักนะ และเขาก็แอบหงุดหงิดที่แอสลีย์ผิดสัญญา แต่เขาก็พอเข้าใจได้ เพราะเห็นว่ามันคืองาน จากนั้นต่อมาแกสบี้ก็เดินมาเยี่ยมจอร์จที่กองถ่าย เมื่อทั้งสองทักทายพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันแล้ว จอร์จก็ขอให้แกสบี้เป็นตัวประกอบให้ในฉากนี้ เพราะตอนนี้นักแสดงของพวกเขาไม่มาตามนัดแกสบี้พยายามปฏิเสธด้วยความเคอะเขิน แต่ในที่สุดเขาก็ยอม เพราะจอร์จบอกกับเขาว่ามันเป็นฉากง่ายๆ ไม่ต้องพูดเลยด้วยซ้ำจากนั้นจอร์จก็แนะนำชาญนักแสดงหญิงให้แกสบี้รู้จัก แต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ เพราะเธอเป็นน้องสาวของเอมี่แฟนเก่า ทั้งสองได้ทักทายกัน และแกสบี้ได้ถามถึงพี่สาวของเธอตามมารยาท แถมเขายังชมชาญด้วยว่าเธอสวยขึ้นมาก และเมื่อเริ่มเข้าฉาก จอร์จอธิบายฉากที่กำลังจะถ่าย เขาบอกให้ทั้งสองคนจูบกัน เหมือนกับคนที่หลงรักกันใหม่ๆ แกสบี้จึงขอโทษเธอก่อนเลย ถ้าหากเขาแสดงไม่ดี เพราะเขาไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อน ส่วนเธอเองก็เหมือนกัน เธอแค่อยากจะช่วยเพื่อนก็เท่านั้น ดังนั้นเธอจึงตกลงกับแกสบี้ว่า พวกเราก็แค่ต้องจูบให้รู้สึกถึงความเร่าร้อน จะได้จบใน take เดียว แกสบี้เนี่ยก็เลยสงสัยขึ้นมา เพราะเขาเคยจูบเอมมี่ด้วย เลยอยากรู้ว่าเอมมี่ได้เล่าให้ชานฟังไหม ชานตอบว่าเธอรู้ พี่ให้คะแนนจูบของแกสบี้แค่4 แกสบี้เนี่ยจึงหงุดหงิดครับ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาได้แค่นั้น ต่อมาเมื่อถ่าย take แรก แกสบี้ค่อนข้างเกร็ง เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว ดังนั้นชานจึงถามถึงแฟนของแกสบี้เพื่อที่เขาจะได้ผ่อนคลายมากขึ้น และเมื่อเริ่ม take 2พวกเขาจูบกันอีกรอบ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้ เพราะแกสบี้ไม่ยอมขยับปากด้วยซ้ำ ชานจึงหงุดหงิดครับ เธอโวยวายกับจอร์จเพราะแกสบี้ทำไม่ได้สักที ดังนั้นแกสบี้จึงขอโอกาสอีกรอบ เพราะนี่เป็นการแสดงครั้งแรก เขาไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน และแล้วใน take ที่ 3 ชานจับหน้าแกสบี้เข้ามาหาเธออย่างอ่อนโยน พวกเขาจูบกันอีกครั้ง พร้อมกับฝนที่เริ่มตกลงมา ซึ่งทุกอย่างลงตัวไปหมด เหมือนกับทั้งสองเป็นคู่รักกันจริงๆ ซึ่งจอร์จก็สั่ง cut จนได้ เพราะเห็นว่ามัน perfect แล้ว หลังจากถ่ายเสร็จ พวกเขาก็ทำการแยกย้าย แกสบี้จึงใช้เวลาที่ฝนตกนี้ แวะมาเยี่ยมฮันเตอร์พี่ชายที่กำลังจะแต่งงานในเร็วๆนี้ สองพี่น้องกอดกันด้วยความคิดถึง และต่อมาเขาก็ได้เจอกับลิลลี่คู่หมั้นของฮันเตอร์ พวกเขาทั้งสองดีใจมากที่ได้เจอกับแกสบี้ และคิดว่าแกสบี้จะไปร่วมงานปาร์ตี้ของแม่คืนนี้ แต่แกสบี้ก็ห้ามไม่ให้บอกแม่เรื่องที่เขามานิวยอร์ก เพราะถ้าหากเธอรู้ เธอคงเสียใจที่ลูกชายคนเล็กไม่ไปร่วมงาน ดังนั้นฮันเตอร์จึงแซวให้ลิลลี่ฟังว่าแกสบี้นั้นเกลียดงานปาร์ตี้ งานที่เอาไว้คุยด้านวรรณกรรมของแม่มาก แกสบี้เห็นว่ามันไร้สาระ เธอเป็นแค่แม่บ้านไฮโซที่มีเวลาว่างเยอะแยะ เลยเอาเวลาพวกนั้นไปศึกษาวรรณกรรมต่างๆ และก็อยากให้พวกลูกๆรู้ด้วย เมื่อลิลลี่เห็นว่าแกสบี้ไม่ค่อยชอบงานเข้าสังคม เธอเลยกลัวว่าแกสบี้จะไม่ไปงานแต่งของพี่ แต่แกสบี้ก็สัญญาว่าเขาไม่พลาดแน่นอน จะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย ตัดมาทางด้านแอชลีย์ เธอกำลังดูการฉายหนังเรื่องใหม่ พร้อมกับโรแลนด์และเท็ดคนเขียนบท แต่สำหรับโรแลนด์หนังเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับความล้มเหลวของเขา เขาทนดูต่อไปไม่ไหว เขาต้องการออกไปหาอะไรดื่ม เพื่อลืมความอับอายนี้ แอชลีย์และเท็ดจึงพยายามห้ามเขาไว้ แต่ก็ห้ามไม่ได้อยู่ดี ซึ่งเมื่อบรรยากาศไม่ดีแล้วเนี่ย เท็ดจึงบอกให้แอชลีย์กลับไปได้เลย ถ้าหากเธอต้องการ แต่แอชลีย์กลับบอกว่าสำหรับเธอแล้ว เธอชอบหนังเรื่องนี้ ดังนั้นเธอจึงขอนั่งดูต่อจนหนังจบครับกลับมาที่แกสบี้ ฮันเตอร์พี่ชายได้บอกว่าอีกเดี๋ยวจะมีวงไพ่กระเป๋าหนัก แกสบี้สามารถไปแทนเขาได้ เพราะเขาไม่ไปแล้ว แต่ถึงแม้แกสบี้จะอยากไป เขาก็มีนัดกับแอสลีย์แล้วครับวันแล้วเขาก็ขอออกไปตามหาเธอเพราะเธอไม่โทรมาหาเขาเลยซึ่งทันทีที่เขาออกมาข้างนอกแอสลีย์เธอก็โทรมาพอดีแต่กลายเป็นว่าเธอไปกินข้าวกับเขาไม่ได้แล้วเธอเพิ่งได้ข้อมูลสำคัญโรแลนด์ไม่พอใจกับหนังเรื่องนี้และเขาต้องการจะทำใหม่ทั้งหมดแต่เธอและเท็ดคิดว่าหนังดีแล้วจึงจะพากันออกไปตามหาโรแลนด์เพื่อหยุดเขาก่อนที่เขาจะเมาแล้วตัดต่อหนังใหม่ทั้งเรื่องจนหนังพังหมดซึ่งคุยกันยังไม่ทันรู้เรื่องเนี่ยแอสลีย์ก็ตัดสายไปก่อนทำให้แกสบี้โกรธมากและเริ่มคิดฟุ้งซ่านเรื่องเธอต่อมาเท็ดและแอสลีย์มาตามหาโรแลนด์ที่บาร์ทั้งสองจึงได้รู้ว่าเขาดื่มหนักมากตอนนี้เขากำลังกลับไปที่สตูดิโอเท็ดจึงเดาว่าเขาคงไปที่ควีนแน่ๆซึ่งที่ควีนเป็นสตูที่เอาไว้สร้างหนังใหญ่ดังนั้นพวกเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นระหว่างทางแอสลีย์กับเท็ดได้คุยกันเรื่องหนังที่เขากับโรแลนด์ทำด้วยกันซึ่งแอสลีย์ก็เล่าให้ฟังว่าเธอชอบเรื่องไหนของพวกเขาและประทับใจกับมันมากแค่ไหนนี่ทำให้เท็ดเริ่มรู้สึกชอบเด็กสาวคนนี้เพราะเธอเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของหนังที่เขาอยากจะสื่อจริงๆแต่แล้วทันใดนั้นเท็ดก็เห็นเมียของตัวเองกำลังเดินมาที่อพาร์ตเมนต์เพื่อนสนิทของเขาทั้งที่เธอบอกเขาว่าเธอไปช้อปปิ้งกับน้องสาวเขาจึงแน่ใจทันทีว่าเธอโกหกและเธอกำลังเล่นชู้กับเพื่อนสนิทของเขาอย่างที่เคยคิดไว้จริงๆนี่ทำให้เท็ดช็อกมากใบหน้าของเขาซีดเผือกและมือของเขาก็เริ่มสั่นเท็ดบอกว่าเขาจะรอจนกว่าเมียจะกลับลงมาจึงได้บอกให้แอสลีย์ไปซะแต่แอสลีย์เห็นท่าทางเขาไม่ค่อยดีเลยขออยู่รอเป็นเพื่อนส่วนทางด้านแกสบี้เขาเรียกแท็กซี่ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อและด้วยความบังเอิญชานขึ้นประตูมาจากอีกฝั่งทำให้เขาได้เจอกับเธออีกครั้งดังนั้นแกสบี้จึงพาเธอไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ก่อนการที่พวกเขาได้เจอกันในช่วงฝนตกชาเลยนึกขึ้นได้ถึงตอนที่แกสบี้พาพี่สาวของเธอเดินตากฝนจนปอดบวมแกสบี้เองก็ยังจำได้ดีแต่เขาคิดว่ามันโรแมนติกจะตายซึ่งกลายเป็นว่าชานเห็นด้วยยกเว้นเอมี่นั่นแหละครับที่ไม่ชอบเลยตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบอะไรเหมือนกันและเริ่มคุยกันถูกคอดังนั้นแกสบี้จึงเปิดใจคุยเรื่องแอสลีย์อันที่จริงพวกเขาควรได้ใช้สุดสัปดาห์ที่แสนโรแมนติกร่วมกันแต่เธอมัวยุ่งแต่กับงานสัมภาษณ์จนลืมนัดแถมปล่อยให้เขาเดินเปียกฝนอยู่ข้างทางไม่มีที่จะไป ซึ่งเมื่อได้ฟังทุกเรื่องตั้งแต่มาถึงนิวยอร์กชานจึงรู้ว่าแกสบี้กำลังน้อยใจและก็กำลังหึงกลัวว่าผู้กำกับหนังจะจีบแอสลีย์ชานจึงแนะนำให้เขาโทรคุยกับเธอเพื่อบอกให้เธอรู้ว่าเขากำลังรอเธออยู่และอยากให้เธอให้ความสำคัญกับเขาบ้างดังนั้นแกสบี้ที่กำลังกระวนกระวายใจจึงตัดสินใจโทรไปเมื่อเธอรับสายเขาก็ถามไถ่ถึงสถานการณ์ตอนนี้อย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตัวเองดูงี่เง่าแต่เธอดันตอบกลับมาว่าตอนนี้เธอยังคุยไม่ได้เธอกำลังพัวพันกับสถานการณ์ที่อธิบายยากมากๆและแล้วเธอก็วางสายไปแกสบี้เลยหงุดหงิดมากก็แค่สัมภาษณ์1 ชั่วโมงมันจะมีอะไรนักหนาส่วนเท็ดด้วยความอยากรู้อยากเห็นจึงถามแอสลีย์เกี่ยวกับแกสบี้ว่าเขาเป็นคนยังไงเธอจึงเล่าว่าเขาเป็นคนฉลาดแต่ค่อนข้างแปลกเขาไม่ค่อยสนใจถึงอนาคตสักเท่าไหร่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่เขาเข้ากันกับแม่ไม่ค่อยได้แม่ของเขาจะชอบบังคับให้เขาอ่านหนังสือทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดและมันคงจะทำให้เขาอึดอัดจากนั้นต่อมาแกสบี้ก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ของชานแกสบี้ถามว่าเธอจะไปไหนอีกไหมเขาขออยู่กับเธอสักพักเพื่อฆ่าเวลาก่อนที่จะไปชมงานศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ซึ่งเธอก็มีงานมหาลัยที่ต้องไปหาข้อมูลในพิพิธภัณฑ์พอดีดังนั้นพวกเราไปด้วยกันได้ถ้าหากเขาต้องการ เมื่อขึ้นมาบนอพาร์ตเมนต์มันก็ไม่มีคนอยู่เลยเธอจึงบอกว่าพ่อแม่ไปเที่ยวแต่เธอมีนัดเดทกับหนุ่มเย็นนี้เลยไม่ได้ไปด้วยครับจากนั้นเธอก็ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแกสบี้เองก็คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆที่เขาเคยมาที่นี่ดังนั้นเขาจึงขอเธอเล่นเปียโน นี่ทำให้ชานที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องของเธอนั้นเมื่อเธอได้ยินเสียงเปียโนและเพลงที่เขาร้องเธอรู้สึกชอบมันมากเธอจึงตั้งใจฟังมันอย่างดีจากนั้นเมื่อเธอออกไปฟังไกลๆและชื่นชมแกสบี้แกสบี้ก็บรรยายถึงการฟังเปียโนพร้อมกับมีฝนตกเบาๆนั่นคือ feeling ที่เขาชอบอีกทั้งยังบังเอิญมากที่พวกเขาเห็นตรงกันว่าการจูบกันท่ามกลางสายฝนใต้นาฬิกาเดลาคอร์ดกลางเซ็นทรัลพาร์คตามหนังรักอย่างในเรื่อง The Clock มันโรแมนติกมากแต่แกสบี้ก็ได้ปรับแต่งว่าถ้าหากฉากนี้เป็นเวอร์ชันของเขาตอนนี้เขาคงกำลังรอคนรักที่ใต้นาฬิกาเดลาคอร์ดแต่สุดท้ายเธอก็ไม่มาซึ่งเปรียบเทียบกับแอสลีที่วันนี้เธอไม่สนใจเขาเลยตัดมาที่เท็ดทันทีที่คอนนี่เมียของเขาเดินออกมาเขาก็เข้าไปเผชิญหน้ากับเธอและกล่าวหาเธอที่ทรยศเขาคอนนี่จึงพยายามอธิบายว่าเธอจะบอกเรื่องนี้กับเขาอยู่แล้วแต่นี่ก็ไม่ช่วยอะไรและทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกันทันใดนั้นแอสลีก็วิ่งออกมาจากรถมาหาพวกเขานี่ทำให้คอนนี่เข้าใจว่าเธอเป็นกิ๊กกับเท็ดแต่เมื่อแอสลีแนะนำตัวว่าเธอเป็นนักข่าวจากมหาลัยและเธอก็ไม่ได้มาห้ามครับเธอมาเขียนข่าวต่างหากดังนั้นคอนนี่จึงใช้โอกาสนี้แฉเท็ดคืนครับเพราะเท็ดเองก็นอกใจเธอหลายครั้งกับพวกนักแสดงสาวๆดังนั้นก่อนที่จะถูกแฉมากกว่านี้เท็ดจึงเขียนที่อยู่ของสตูดิโอควีนให้เธอไปตามหาโรแลนด์แทนเขาพร้อมกับบอกว่าเธอห้ามเขียนข่าวนี้เด็ดขาดต่อมาชานกับแกสบี้มาถึงพิพิธภัณฑ์ศิลปะแกสบี้จึงได้เล่าว่าเขาจูบพี่สาวของชานที่นี่ครั้งแรกซึ่งชานเองก็รู้อยู่แล้วพี่สาวเธอเล่าเรื่องเขาให้ฟังตลอดและต่อมาเธอก็บอกความลับนั่นคือเธอเคยแอบชอบแกสบี้ในตอนที่คบกับพี่สาวของเธอเธอสารภาพว่าเธอหลงใหลและชื่นชมที่เขาเป็นคนโรแมนติกเขาแตกต่างจากผู้ชายทุกคนที่เธอเคยเห็นและในตอนที่เขาและพี่จูบกันที่เซ็นทรัลพาร์คท่ามกลางฝนที่ตกชานบอกว่ามันโรแมนติกมากจริงๆถึงขนาดอยากให้พี่สาวของเธอสมหวังกับแกสบี้เลยล่ะเมื่อได้ฟังเนี่ยแกสบี้อึ้งไปเลยเขาไม่เคยคิดมาก่อนในตอนนั้นเขาไม่กล้าสบตากับชานเลยด้วยซ้ำและด้วยความสงสัยเธอถามว่าเขาไม่เคยคิดว่าเธอน่ารักหรือน่าสนใจบ้างหรอแกสบี้จึงตอบว่าเธอก็โอเคนะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเรื่องกลับไปพูดถึงเรื่องของแอสลีจากนั้นระหว่างเดินชมพิพิธภัณฑ์อยู่แกสบี้ตกใจมากที่เห็นป้ากับลุงเขาจึงพยายามหลบทั้งสองอย่างเต็มที่ถ้าหากโดนเจอตัวเขาคงต้องได้ไปงานปาร์ตี้ของแม่แน่ๆแต่ระหว่างนี้แอสลีก็ดันโทรมาพอดีซึ่งแกสบี้ยังยุ่งกับการหลบป้ากับลุงของเขาอยู่ทำให้ทั้งสองคุยกันไม่รู้เรื่องซึ่งสุดท้ายแกสบี้ก็ถูกเจอตัวจนได้พวกเขาบอกว่ากำลังจะโทรหาแม่ของแกสบี้อยู่พอดีแกสบี้จึงรีบหาข้ออ้างว่าเขากับแอสลีตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์แม่ในคืนนี้ก็เลยไม่ได้บอกล่วงหน้าขณะเดียวกันแอสลีมาถึงที่สตูดิโอเมื่อเธอเข้าไปข้างในเธอก็ไม่เห็นโรแลนด์เลยทว่าเธอกลับได้พบฟรานซิสโกดาราดังรูปหล่อแทนหัวใจของเธอเต้นแรงมากเมื่อได้อยู่ต่อหน้าเขาเธอไม่คิดว่าจะได้เจอกับเขาตัวเป็นๆแค่เขาถามว่าเธอเป็นใครเธอก็ช็อกจนลืมว่าตัวเองเป็นใคร เมื่อเธอตั้งสติได้แล้วเธอจึงแนะนำตัวกับเขาอย่างเป็นทางการฟรานซิสโกดูท่าจะหลงใหลในความงามและความใสซื่อของแอสลีย์เขาชมเธอว่าเธอมีเสน่ห์มากกว่านักข่าวทุกคนที่เขาเคยเจอมาเลยนี่ทำให้แอสลีย์มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกและเมื่อออกมาข้างนอกพวกนักข่าวที่มาดักรอก็กรูกันเข้ามาถ่ายเขาจึงหลบเข้าไปในรถบ้านซึ่งเป็นห้องพักของเขาเองโดยได้พาแอสลีย์เข้าไปด้วยด้วยความที่เขาหลงเสน่ห์ของเธอเขาจึงได้ชวนเธอไปดินเนอร์เย็นนี้กับเขาซึ่งนี่ทำให้เธอช็อกหนักขึ้นอีกและได้ถามว่าเขามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอแต่เขาก็บอกว่าเขาเลิกกับเธอไปแล้วจากนั้นเขาจึงให้เวลาเธอคิดระหว่างที่เขาเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาที่แกสบี้เมื่อออกมาจากพิพิธภัณฑ์เขาก็บ่นทันทีว่าเขาไม่อยากไปงานปาร์ตี้ที่มีแต่พวกคนบ้านรวยเอาแต่พูดเรื่องสิ่งของไฮโซอีกทั้งเขาไม่ได้อยากจะรวยล้นฟ้าเขาแค่อยากใช้ชีวิตคืนนี้ในนิวยอร์กร่วมกับแอสลีย์ก็เท่านั้นชาญจึงแนะนำให้เขาออกมาอยู่เองหาเงินเองสิจะได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้พวกเขาจะได้มาบังคับนายไม่ได้อีกทั้งเธอยังเสนออาชีพให้แกสบี้ด้วยอย่างเล่นเปียโนในบาร์นักพนันโป๊กเกอร์เธอคิดว่ามันเท่ดีซึ่งทำให้หลังจากได้ฟังความคิดของเธอสายตาที่แกสบี้มองเธอนั้นก็เปลี่ยนไปมากและดูเหมือนเขาจะเริ่มมีใจให้เธอก่อนจากกันเขาจึงขอให้เธอโชคดีกับเดทในเย็นนี้ขณะเดียวกันกลุ่มนักข่าวมากมายยังคงล้อมรอสัมภาษณ์ฟรานซิสโกแอสลีย์เองก็กลายเป็นที่สนใจของพวกเขาด้วยพวกเขาถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เธอเลยบอกว่าเธอไม่ใช่คนสำคัญอะไรแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ตกลงที่จะไปดินเนอร์กับเขาและเมื่อทั้งสองมาถึงร้านอาหารหรูแอสลีย์เริ่มต้นในการสัมภาษณ์ถึงประวัติของฟรานซิสโกแต่เขาก็เปลี่ยนหัวข้อไปถามถึงเรื่องแอสลีย์แทนเหมือนเขาจะหลงเสน่ห์เธอมากๆเขาถามว่าเธอมีแฟนหรือเปล่าแอสลีย์ยอมรับว่าเธอมีแฟนแล้วแต่ดันบอกว่ามีก็เหมือนไม่มีซึ่งเธอได้พูดให้แกสบี้ดูแย่บอกว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ดูไม่มีอนาคตโหยหาแต่รักแสนโรแมนติกและตอนนี้เธอค่อนข้างเมามากฟรานซิสโกเลยตอบอีกว่าเธอน่ารักมากกว่าเดิมกลับมาที่แกสบี้เขามาที่วงพนันของเพื่อนพี่ชายตอนแรกว่าจะไม่มาแต่ตอนนี้เขาว่างมากแกสบี้ใช้เวลาพักใหญ่กับเกมโป๊กเกอร์ที่มีการเดิมพันสูงแต่ความคิดของเขากลับเหม่อลอยคิดถึงแต่เรื่องของแอสลีย์เขาเป็นห่วงกลัวว่าเธอจะเป็นอันตรายเขาไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวได้เลยจริงๆเมื่อแกสบี้กลับมาที่ห้องพร้อมกับเงินที่เขาชนะโป๊กเกอร์ทั้งหมดเขาได้เปิดดูทีวีเพื่อที่จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านแต่ขณะนั้นเองทำให้เขาเจอแอสลีย์ในข่าวซึ่งเนื้อหาบอกว่าแอสลีย์อาจเป็นคู่ควงคนใหม่ของฟรานซิสโกแกสบี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกอกหักทันทีเพราะวันนี้ทั้งวันเขาทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับเธอแต่เธอกลับปล่อยให้เขารอเกอร์ดังนั้นแกสบี้จึงออกมาดื่มย้อมใจที่บาร์คาไลซึ่งมันเป็นร้านโปรดของเขาที่ตอนแรกว่าจะพาแอสลีย์มาด้วยแท้ๆเขาครุ่นคิดว่าทำไมเขาถึงหลงรักคนอย่างแอสลีย์ทั้งที่จริงเธอไม่เคยสนใจความรักที่เขามอบให้เลยอารมณ์เศร้าหมองของแกสบี้เนี่ยทำให้หญิงสาวโต๊ะตรงข้ามรู้สึกสนใจเธอชื่อว่าเทอรี่ด้วยความที่เธอมาคนเดียวเหมือนกันและแกสบี้ก็ต้องการเพื่อนคุยเขาจึงเชิญเธอมาที่โต๊ะเทอรี่ถามไถ่ถึงความโศกเศร้าของเขาแกสบี้เลยระบายเรื่องที่เขาถูกคนรักทิ้งไปกับดาราดังและเมื่อแกสบี้ได้ถามเรื่องของเธอคืนเขาจึงได้รู้ว่าเธอทำงานขายตัวเธอเสนอราคา$500สำหรับค่าตัวแต่แกสบี้คิดบางอย่างออกเขาจึงเสนอเงิน $5,000 ให้เธอแสร้งเป็นแอสลีย์ไปที่ปาร์ตี้กับเขา ขณะเดียวกันฟรานซิสโกมาร่วมปาร์ตี้หรูพร้อมกับแอสลีย์เธอถูกรายล้อมไปด้วยเหล่าคนดังเธอจึงใช้โอกาสนี้พูดคุยพร้อมกับขอสัมภาษณ์พวกเขาและขณะนั้นเองเธอก็ได้พบกับโรแลนด์อีกครั้งแอสลีย์แสดงความเป็นห่วงที่มีต่อเขาเขาจึงขอคุยกับเธอแบบลำพังโรแลนด์คิดว่าจะไม่ได้เจอเธออีกเขายอมรับว่าเธอน่าชื่นชมมากเขาอยากจะรู้จักเธอให้มากกว่านี้เขาเลยชวนเธอไปใช้ชีวิตกับเขาที่ฝรั่งเศสนี่ทำให้แอสลีย์ทึ่งอีกครั้งแต่เธอคิดว่าเขาคงจะเมาจนสับสนเธอกับเมียเก่ามากกว่าจากนั้นต่อมาแอสลีย์ได้เจอกับเท็ดอีกครั้งเท็ดเนี่ยแหละที่พาโรแลนด์มาที่นี่ซึ่งตอนนี้เขาเองก็เมามากและเขาก็สารภาพอีกคนว่าเขาหลงรักเธอแต่แอสลีย์เนี่ยก็ไม่สนใจโคแก่ที่หวังจะกินหญ้าอ่อนครับดังนั้นเธอจึงปลีกตัวออกมาหาฟรานซิสโกเขาที่เห็นเธอเมามากแล้วเนี่ยจึงได้ชวนเธอไปที่บ้านของเขา ส่วนทางด้านแกสบี้เขาได้มาถึงที่งานพร้อมกับเทอร์รี่เทอร์รี่ได้โกหกอย่างเป็นธรรมชาติต่อหน้าพ่อแม่ของแกสบี้และคนอื่นๆแต่ถ้าว่าแม่ของแกสบี้ก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างแปลกๆและคิดว่าเธอคงจะไม่ใช่แอสลีแน่ๆต่อมาฟรานซิสโกพาแอสลีมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในระหว่างที่นั่งรอเขาที่ไปเข้าห้องน้ำแอสลีเธอก็รู้อยู่แก่ใจว่าฟรานซิสโกอยากจะขึ้นเตียงกับเธอเธอถามตัวเองเรื่องที่จะนอกใจแกสบี้แต่เพราะฟรานซิสโกเป็นคนดังและมีเสน่ห์มากเธอเลยขอลองสักครั้งอย่างน้อยก็เก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังเมื่อฟรานซิสโกกลับมาพร้อมกับวิสกี้เขาก็ชวนเธอไปดูห้องนอนและไม่รอช้าพวกเขาก็เริ่มบรรเลงปากอย่างเร่าร้อนแต่ทันใดนั้นแฟนของฟรานซิสโกก็กลับมาบ้านทั้งที่ตอนแรกบอกว่าเลิกกันแล้วแท้ๆครับเธอเพิ่งบินกลับมาจากกองถ่ายเพราะถ่ายหนังเสร็จก่อนกำหนดนี่ทำให้เขาร้อนรนและทำอะไรไม่ถูกเขาจะบอกให้แอสลีย์ไปซ่อนย้ำอีกว่าห้ามไม่ให้ทิฟฟานี่เห็นเด็ดขาดจากนั้นเขาก็รีบลงไปทักทายเธอก่อนจะรีบวิ่งขึ้นไปซ่อนเสื้อผ้าของแอสลีย์และต่อมาเขาก็ได้ชวนเธอมามีอะไรกันเพื่อที่แอสลีย์จะได้ใช้โอกาสนี้แอบหนีออกไปซึ่งเธอก็ไม่มีทางเลือกเพราะข้างนอกฝนตกเธอจึงขโมยเสื้อกันฝนและเดินหนีลงมาทางบันไดหนีไฟตอนนี้ความหวังเดียวของเธอคือตามหาแกสบี้ขณะเดียวกันแม่ของแกสบี้เรียกตัวเขามาคุยกันที่ห้องตามลำพังเธอรู้ว่านั่นไม่ใช่แอสลีย์เธอได้ไล่เทอรี่กลับไปแล้วและเธอก็รู้ได้ว่าเทอรี่ทำงานอะไรตอนแรกแกสบี้ไม่ยอมรับและถามว่าแม่พูดอะไรออกมาแต่เมื่อแม่ยืนยันว่าเธอมั่นใจแกสบี้จึงยอมสารภาพและบอกเรื่องที่เขาจ้างเธอมา 5,000 แม่เนี่ยเลยยิ่งโกรธขึ้นอีกเมื่อรู้ราคาที่แกสบี้จ้างเทอรี่มาเพื่อหลอกเธอเธอไม่เข้าใจว่าทำไมลูกชายถึงต้องประชดเธอขนาดนี้แกสบี้จึงได้ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นมาโดยตลอดเขาสารภาพว่าเขาอยากทำอะไรที่มันต่อต้านแม่เขาไม่อยากใช้ชีวิตในแบบที่แม่ต้องการให้เป็นทุกอย่างที่แม่คิดว่าดีแต่สำหรับเขามันตรงกันข้ามเขาแค่อยากใช้ชีวิตของตัวเองและไม่ได้อยากมางานปาร์ตี้ของแม่เลยด้วยซ้ำและสุดท้ายเขาก็ขอโทษที่ทำแบบนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาความรู้สึกดื้อดึงนี้มาจากไหนซึ่งแม่ก็บอกว่าลูกได้นิสัยนี้มาจากแม่เองแหละแต่แกสบี้ก็ไม่เห็นด้วยแม่ติดหรูจะตายไป ดังนั้นผู้แม่จึงบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องบอกความจริงกับลูกชายแม้สถานการณ์ตอนนี้มันจะไม่เหมาะสมก็ตามแต่เขาโตพอที่จะรับฟังเรื่องราวที่ไม่ดีของเธอสักทีเธอเล่าว่าเธอได้เจอกับพ่อของลูกตอนที่เธอทำงานขายตัวนี่ทำเอาแกสบี้ช็อกที่สุดในชีวิตแต่เธอก็เล่าต่อว่าวันนั้นเธอมาให้บริการพ่อของลูกเพื่อแลกกับเงินเท่านั้นแต่มันเป็นความโชคดีที่พวกเรารักกันจนได้แต่งงานและเธอภูมิใจมากที่สุดที่พ่อของลูกใช้เงินเก็บของเธอก่อตั้งบริษัทขึ้นมาด้วยกันจนพวกเราร่ำรวยและมีหน้ามีตาในสังคมถ้าหากความจอมปลอมของเธอที่พยายามหาสิ่งดีๆให้กับลูกสร้างภาพพจน์ดีๆให้ลูกถ้าเธอทำให้ลูกชายอึดอัดมากแล้วก็มันคงเป็นเพราะอดีตผู้หญิงหากินที่อยากจะลบล้างภาพพจน์และความทรงจำตอนโรงแรมมากมายที่ยังทำให้เธอฝันร้ายอยู่และหากเขายังไม่เข้าใจว่าไปเอานิสัยพวกนี้มาจากไหนก็คงจะได้มาจากเธอ เธอขอโทษที่ต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ลูกชายฟังในตอนนี้แต่บางอย่างก็บอกว่ามันถึงเวลาสมควรแล้วนี่ทำให้แกสบี้นิ่งเงียบไปเลยตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าที่แม่ทำทั้งหมดก็เพื่ออยากให้เขามีชีวิตที่ดีต่อมาแกสบี้กลับมาที่บาคาไลเขานั่งเล่นเปียโนด้วยความปล่อยใจตอนนั้นเองแอสลีย์ก็เดินเข้ามาสภาพเปียกฝนแกสบี้จึงพูดกับเธอว่าเขาเห็นเธอในทีวีด้วยแอสลีย์พยายามแก้ตัวบอกว่ามันไม่มีอะไรเกินเลยและวันนี้เธอเหนื่อยไว้พรุ่งนี้เธอจะเล่าให้ฟังแกสบี้ใจอ่อนกับเธอและด้วยความเป็นห่วงเขาจะบอกให้เธอถอดเสื้อกันฝนออกแต่แอสลีย์ปฏิเสธเธอบอกว่าตอนนี้เธอไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเช้าวันต่อมาทั้งสองก็ได้เก็บข้าวของเตรียมตัวจะกลับยาลีระหว่างนี้แอสลีย์ก็ได้เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานทั้งหมดให้เขาฟังแม้กระทั่งเรื่องที่ฟรานซิสโกอยากจะขึ้นเตียงกับเธอและเธอก็ได้เรื่องเด็ดที่จะเอาไปเขียนข่าวแล้วที่ว่าเธอได้เดทกับผู้ชายสุดฮอตจากนั้นแอสลีย์ถามถึงงานปาร์ตี้ที่เขาไปเมื่อคืนแกสบี้บอกว่ามันดีมากๆแม่เซอร์ไพรส์เขาในทางที่ดีมันทำให้เขาได้เข้าใจแม่มากขึ้นและเขายอมรับว่าก่อนหน้านี้เขามองแม่ผิดไปเยอะจากนั้นแอสลีย์ก็บ่นเสียดายที่พลาดการไปนั่งรถม้าแต่แกสบี้ก็บอกว่าพวกเรายังมีเวลาเหลือดังนั้นต่อมาขณะที่นั่งรถม้าแกสบี้บอกว่าเขารู้สึกดีที่ได้นั่งรถม้าในวันที่ฟ้าอึมครึมแต่แอสลีย์กลับไม่ชอบครับเธอชอบให้มีแดดออกซึ่งนี่ก็ทำให้แกสบี้ตระหนักได้ว่าเธอไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขากับแอสลีย์คิดเห็นไม่ตรงกัน ดังนั้นเขาจึงบอกให้รถม้าหยุดจากนั้นเขาก็พูดกับเธออย่างหนักแน่นว่าเธอสมควรได้พบคนที่ดีกว่าเขาขอให้เธอกลับไปที่ยาลี่คนเดียวส่วนเขาจะอยู่ที่นิวยอร์กต่อไปว่าแล้วเขาก็ให้เงินเธอเป็นค่ารถกลับและบอกให้รถม้าไปส่งเธอที่โรงแรมแอสลีย์เนี่ยก็สับสนงุนงงบอกว่าเธอไม่เข้าใจแต่ไม่นานเธอก็หันหลังกลับมาและบอกให้รถม้ารีบหน่อยเพราะฝนกำลังจะตกนี่จึงแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้นครับจากนั้นแกสบี้เดินมาที่นาฬิกาเดลาคอร์ดที่กำลังส่งเสียงเพลงดังก้องท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาซึ่งเขาก็ได้มายืนรอชานอย่างมีความหวังเพราะเธอและเขาพูดถึงนาฬิกานี้บ่อยมากมันจึงทำให้แอสบี้มารอที่นี่และเขาก็ไม่ผิดหวังเพราะเธอได้มาพบเขาจริงๆสายตาของทั้งสองจ้องมองกันและกันแกสบี้พูดกับเธอว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าเธอจะมาและคำตอบของเธอนั้นก็เรียบง่ายเพราะเธอไม่อยากพลาดโอกาสที่จะได้พบคนที่ใช่สำหรับเธอยังไงล่ะและแล้วพวกเขาก็จูบกันโดยมีสายฝนร่วมเป็นสักขีพยานความรักของพวกเขา จากนั้นหนังก็จบลง